ยังไม่ถึงห้าร้อยชั่วโมง ใหม่ๆโกเปโก้ SK สองร้อย SM ขีดสิบครับพี่น้อง สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับกระผมใจเป็นผู้ต้อนคนบอกคนจ๋าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ มาดูรถใหม่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดนี่หมายความว่าความสวย ขี่ตมพวกท่านถือกระจกอยู่ จะเคยตดใส่บ่หรือยัง <laughs> เอาว่าเล่นว่าเล่นพี่น้อง อยู่คู่กันครับ อ่า เอ็กซ์ เอ็ม ครับ Super XM ยืนคู่กันครับสองคัน ก็รอเหลาเอาการนะครับรอเหลาเอาการสำหรับคันนี้ ห้าร้อยชั่วโมงน่าจะประมาณนะครับ ใหม่ๆเพิ่งเอามาแล้วก็มาลงหนองนี่ ยืนคู่กันนะครับยืนคู่กัน ไปเบิ่งว่า ขั้นใดเสียไปกว่ากัน จากการที่ผมยืนดูนะ สองคันนี้นะครับ ผมว่าคันนู้น Super XM เร็วกว่า <laughs> เป็นเพราะอะไรไม่รู้เป็นเพราะคนขับหรือว่าเป็นเพราะ เพราะรถไม่รู้นะครับแต่ว่าดูแล้ว ไอ้ยังนี่ซอดำ โอ้ย ซอดำมาเนี่ย การจะซอดำนะพี่น้องการจะซอดำ อ่าขออนุญาตบอก นะครับการจะซอดำเสียรถแมคโครซอให้ต้องยกดำแล้วค่อยถอยเข้ามาแบบนี้นะครับ พอมันเข้ามาแล้วจะยกยกดำนะครับแมคโครเบิ่งบ่ออก มาเสียงเฮ็ดหยังแต่ว่ามือต้องนิ่งนะ มือไม่นิ่งแล้วกระบะสอดเลยนะ <laughs> สอดปุดสอดปุดเลยนะ โอ้ยฟังหุ่นเสียดายรถเด้นะ มันรอโพดครับพี่น้อง รถมันรอ เอามาแลนเนี่ยโอ้ยไม่เปื้อนขี้ตมครับ ทางนี้สวยงามครับสำหรับ Mark สิบ เอาฝนสิมาเพราะฝนพี่น้อง เป็นยังไงตกดีแต่ว่า โอ้ย ดูการยกครับ เบิ่งอาร์มเขาอาร์มออกเลยพี่น้อง ไปเร็วกว่ากัน บางทีก็สิว่าเอ้ยใจเอกเข่าคาง Super XM บ่ นะครับ ถามผู้ที่หูดีกว่า ถามผู้ที่รู้ดีกว่านะครับว่าผู้ใดเคยขับ Super X กับเอ่อ Super X เอ็ม กับ Mark Ten ใหม่ๆตัวนี้ห้าร้อยชั่วโมงเอง กับขั้นหมื่นชั่วโมงครับ ใครเร็วกว่ากัน บอกไลค์กันจะว่าเข้าข้าง <laughs> อ้าวทักทายพี่น้องทักทายนะครับทักทายพี่น้องในช่องอุบลดับสิ่งครับผู้ที่มาเบิ่งใน YouTube แล้วก็ผู้มาเบิ่งในเพจ Facebook ครับ วันนี้พามาหยิบเบิ่งคู่เลย ดูคู่ระหว่าง Mark Ten กับ Mark X ครับ บอกภาษาอังกฤษก็จะบ่ค่อยคล่องดอกพี่น้องเลย แต่ขนาดบอกภาษาไทยยังตกเล่าอยู่ เจ้าก็จะไปบอกหยังภาษาอังกฤษดิรุ่นแปดกับรุ่นสิบครับพี่น้องคือประมาณนั้นแหละ รุ่นแปด เอ็กซ์ เอ็ม กับ Super XM กับรุ่นแปด เอส เอ็ม โอ้ <laughs> จะเป็นเบายากเนาะเจ้ากระไดติ ไม่ได้เบายากหรอกพี่น้อง มันหมดจำนานไหมมันเหมือนภาษาเจ้าของไหม อ้าวทักทายย้ำคำย้ำแรงครับพี่น้องครับคำคำแรงๆทักทายกันเด้อนะครับอยู่ในช่องอุบลดับสิ่งครับ <laughs> เออ เบิ่งการตักเพิ่นนะครับ เพิ่งออกมา สดสด มาแล้วก็มาลงหนองนะครับ มาถึงหาร้อยชั่วโมงสลับมาร์คเทน ว้าขนาดครับไปนำเด็ดหลากหลากดังไปพร้อมหลากมองไปนำ แหม แต่ว่ารูปลักษณ์นี่มาร์คเทนนี่กินขาดครับ รอ รอสบายใจเลย ไอ้เรื่องความรอนี่มาร์คเทนชนะครับ แต่ว่าเรื่องความเร็วนี่วัดกันอีก หลายๆหม่องหลายๆบอล ฝั่งโน้น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม นี่มีไฟครับมีไฟไทย สำหรับ เอส เอ็ม เอส เอ็ม นี่ไม่มีไฟนะครับ มีไฟบ่มีไฟก็บ่สำคัญมันได้ดอกพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปยืนอยู่กลางทางเลย <laughs> ตักใส่อยู่ในหนองนี่แหละดิ ถ้าผู้ใดเฮ็ดทางก็สมควรมีไฟอยู่นะครับเวลากลางค่ำกลางคืนพอจะได้เห็น ขอบคุณเสียงใหญ่ใจดีครับจากทางด้านอำเภอขุขันธ์ครับที่ให้ ทีมงานเฮาได้ถ่ายคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ยย่างนี้ก็ไปแล้ว <laughs> ย่างนี้ก็ไปแล้ว ย่างนี้ก็ย่างน้ำก็ได้ เป็นกองดินครับฟังโน่น เอา ไปยืนไปยืนอยู่ข้างบนก็ตักมันก็ง่ายดีประหยัดน้ำมันนะครับ ไปขึ้นไปขึ้นไป ประหยัดน้ำมันเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ยกสูงครับ ยกต่ำๆ จัดเลย แล้วก็เทใส่ดำเลย นี่ ดูการยกก่อน วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องอาจจะสั้นๆนิดหน่อยขอโทษขออภัยครับไม้กันสั่นอยู่บนรถ กระบะผมฝนตกผมเลยย่างลงมาเบิ่งซื่อก็เลยได้ถ่ายคลิปครับ <laughs> ทักทายพี่น้องครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ ก็ถือว่า ความเร็ว กะบ่การันตีพี่น้องบ่การันตีว่าคันใด เร็วกว่า คันใดบ่เร็วเนาะบางทีมันก็ขึ้นอยู่คนขับและการเร่งเครื่องด้วย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งเด้อนะครับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีพี่ชัยมีเงินใส่หลายครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ